มาติดตามข่าวจากกระทรวงศึกษาธิการกันค่ะ กระทรวงศึกษาธิการนะคะ เห็นชอบปรับปรุงแก้ไขประกาศการดำเนินงานกองทุนโรงเรียนเอกชนค่ะ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาสภาพคล่องทางเศรษฐกิจ พร้อมทั้งปรับลดงบประมาณเพื่อให้รัฐบาลนำไปช่วยเหลือสถานการณ์โควิด -19 นะคะ โดยเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับมอบหมายจากคุณณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ณ ห้องประชุมราชวัลลภค่ะ โดยที่ประชุมเห็นชอบให้มีการพักชำระหนี้หรือว่าปรับลดหรืองดดอกเบี้ย ปรับให้กับลูกหนี้เงินกู้ยืม และลูกหนี้เงินยืมทุกรายค่ะโดยกองทุนส่งเสริมโรงเรียนในระบบ และสามารถขยายระยะเวลาการชำระหนี้ได้สูงสุดไม่เกิน 20 ปีนะคะ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาสภาพคล่องทางเศรษฐกิจอีกทั้งยังเห็นชอบให้ปรับช่วงเวลาการจัดทำข้อมูลการสำรวจนักเรียน ที่มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนจากวันที่ 10 มิถุนายน เป็นวันที่ 10 สิงหาคมนี้ค่ะ เช่นเดียวกันกับโรงเรียนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ นอกจากนี้ยังกำหนดหลักเกณฑ์ให้โรงเรียนในระบบกู้ยืมเงิน หรือว่ายืมเงินจากกองทุนส่งเสริมโรงเรียนในระบบ เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพการบริหารกิจการของโรงเรียนค่ะ โดยให้โรงเรียนในระบบกู้ยืมหรือยืมเงินได้ไม่เกิน 500,000 บาท คิดดอกเบี้ย4%ผ่อนชำระคืน 12 งวด ที่สำคัญสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนได้แจ้งที่ประชุมด้วยนะคะว่าขอปรับลดงบประมาณในปีนี้ 17 ล้านบาทค่ะก็เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับมาตรการของรัฐบาลนำงบไปช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 ในตอนนี้ด้วยนะคะ
นะคะ